สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชคนะครับมาพบกับแนวทางลาวสตาร์รอบปกติและ VIP ประจำวันที่ 24 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับเลขตัวเดียวลาวสตาร์และ ฮานอยนะครับ รอบเย็นรวมไปถึงแนวทางที่ไม่ได้วางไว้ในช่อง YouTube ให้แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนและขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ ID ไลน์นี้นะครับผลวันที่ 23 นะครับปกติออก 351 ล่างออก 93 V ออก 334 ล่างออก 46 ครับเมื่อวานนี้แอดให้ 4 กับ 3 นะฮะนี่ฮะ ลาวสตาร์ V ปกติ 4 กับ 3 มาทั้ง 2 เลขครับ ปังมากเมื่อวานนี้ นะครับ 3 มาปกติและ V 4 มา V นะครับเจาะแตก 46 นะฮะ เจาะแตก V 46 แล้วก็เจาะแตกปกตินะฮะ 93 เจาะแตกไป 2 รอบนะครับ อ่ะก็046 ไม่มี 3 ตัวเนาะนะครับ นี่นะครับ3มาบนล่าง แล้วก็เจาะแตก 93 อันนี้ 334 ลากแตก 3 ตัวนะครับอันนี้ 46 เจาะแตกล่างโอเคเมื่อวานนี้ปังไม่รู้จะปังยังไงนับกันนะครับว่าเมื่อวานนี้ถ้าเล่นตามสเต็ป ถ้าไปตามสเต็ปจะได้กี่สเต็ปนะครับ มาดูเลขเด่นวันนี้กันนะครับ เด่นวันนี้ 8 และ 7 นะครับ เจาะ 2 ตัว 88 81 84 87 ค่ะ 78 71 74 77 เน้นนะฮะ 74 กับ 81 นะครับ เจาะ 3 ตัว 6 7 4 3 8 1 2 8 8 แล้วก็ตัวสุดท้าย 971 ครับ เข้ากลุ่ม ID นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ ลาวสตาร์ประจำวันที่ 24 เด่น 78 ครับ เน้นนะคะ2ตัว7481เจาะ3ตัวนะครับเม็ดเดียว381ลายตามนี้นะครับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ